รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการทีนกล้าท้าอาย รายการที่สนับสนุนให้วัยรุ่นทำความดี เพื่อนำเงินรางวัลไปช่วยเหลือสังคมหรือมูลนิธิต่างๆนะคะ เนื่องจากเทปนี้เป็นเทปพิเศษ นงจึงขอรวบรวมภาพประทับใจในแต่ละภารกิจมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องน่าอายของน้องๆแต่ละคนกันก่อนเลยนะคะ ว่าใครจะน่าอายที่สุด
ถามก่อนละกันว่าที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยเคยมีเรื่องอะไรอายๆบ้างหรือเปล่า เอาแบบสุดๆเลยนะ
ไม่มี
ไม่มี เปลี่ยนคนค่ะ ไม่ให้เล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นรอไม่เคยแบบเดินเดินอยู่สิบแตกตกก้นรองเท้าอะไรอย่างงี้เคยปะ
ก็แบบก็เคยแต่ไม่ค่อยอาย
เคยอย่าไม่อายชอบตรงนี้นะคะ แล้วน้องบอลนะคะ
บอลตกรถเมล์ครับ
ตกรถเมล์มาแล้ว
กำลังจะก้าวขึ้นแบบปุ๊บลงไปแล้วก็หน้าพุ่งไปเลย
หรอแล้วเราแล้วเราแก้ปัญหายังไงอะ
ก็ยืนขึ้นมาเท่ๆ
หรอเออ
ไปอะไร
ป่าเมื่อกี้เป็นท่าโพสอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงครับ
ก็อ่านหนังสือพิมพ์แล้วอยู่ดีน้ำลายก็ไหลน้ำลายก็ไหล
อ่านหนังสือพิมพ์น้ำลายไหล ดูรูปอะไร หวังไม่หวังว่าไม่ใช่รูปศพ
อายที่สุดในชีวิตเหรอครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบว่าทำอะไรแบบเปิ่นๆเบอร์ๆอยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าเกิดอายที่สุดตอนนั้นก็คือจะไปเที่ยวที่ อาร์ ซี เอ ตอนช่วงสงกรานต์
สงกรานต์ อาร์ ซี เอ
อ่าแล้วเดินเข้าห้องน้ำแล้วคือพื้นมันเป็นพื้นเปียกๆอยู่แล้ว แล้วเราใส่รองเท้าแตะไป
เออ
คือเดินไปอย่างมั่นๆเลย ยืนไปเดินพึบพึบพึบ
หรอ
ลื่นถลายหน้าห้องน้ำ
มั่นใจว่าเพื่อนไม่ช่วยใช่ป่ะ
มั่นใจว่ายืนว่า
ใช่
คือแล้วเราก็แบบอายก็เลยลุกขึ้นมา เดินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเข้า
แต่จริงๆแล้วเจ็บมาก
เจ็บมาก
ก็คือถ้าบอกว่าเบาๆก็คือแบบว่าตอนเรียนมหาลัยเนอะไอเราก็เป็นคนที่สวยมากเออเวลาเดินเนี่ยชอบอะไรพี่
สวยมากสวยมากต่อเลย
สวยมาก ก็คือเวลาเดินเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบว่าอะไรที่แน่นๆเสื้อแน่นกระโปรงแน่นพอเดินไปเดินมาแล้วด้วยความที่เราจะก้าวขึ้นตึก
อ่า
กระโปรงสั้นมาก
อ่า
แล้วก็พอดีว่าเป็นรอยอารยธรรมนะพี่เนอะมันก็จะแบบว่าเป็นรอยฉีกกระโปรงนิดนึง
อ่า
ก้าวเข้าไปค่ะพี่คะ
อ่า
ว้า ก็เบาๆอะพี่แต่ก็เต็มใจเพราะว่าเราเป็นคนที่ขาสวยและหน้าตาดีด้วย
แล้วก็เดินต่อทั้งวันที่มหาวิทยาลัยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือตอนนั้นเรียนวิทย์อยู่ในห้องเรียนครับกับเพื่อนๆทั้งห้อง ทีนี้อาจารย์กำลังสอนอยู่ครับ แล้วก็ทุกคนเงียบหมด ผม ยื่นมาอย่างดังเลยครับ
เราไม่อาย อายปะ
อายมากครับแล้วก็เพื่อนๆก็หันมามองเลยเงียบไปสัก สองวิแล้วก็หัวเราะกันทั้งห้องเลยครับ กินไม่มีครับมีแต่เสียงกินไม่มีครับมีแต่เสียง
อย่างหนูนะคะ คืออย่างช่วงมหาลัยอะไรเงี้ยตามกลุ่มผู้หญิงเงี้ยเขาก็จะมีเรื่องเมาส์กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วคือว่าเรื่องเมาส์มันก็ฮาเราเป็นคนตลกเฮฮาอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าหัวเราะด้วยเสียงที่ดังมากค่ะ แต่คือสักพักหนึ่งพอหัวเราะแบบเต็มที่เลยคือมันมีเสียงอันไม่พึงประสงค์อะค่ะแปดแปดแปด
เป็นพี่ที่ไม่เล่ามาเรื่องเนี้ย
มันหลุดมาค่ะ คือถามว่าอายไหมอายมากค่ะแต่ถามว่าแคร์ไหมไม่แคร์
ไม่แคร์ค่ะสองคนนี้เคยมีประสบการณ์การอายอะไรบ้างหรือเปล่าถอดแว่นทำไมอะถอดแว่นทำไมอะ ใส่กลับบ้านนะกลัวยิ่งกว่า
อยากเกิดอ่ะ
อันนั้นเคยอาย
เหรอคะ
วันนี้แหละค่ะที่อายที่สุดในชีวิตแล้ว
ไม่เคยมีเลยค่ะตั้งเกิดมาในชีวิตค่ะเชื่อไหมคะ
ไม่เคยอาย
ใช่
เข้าตรงนี้ข้ามไปเลยค่ะน้องป่าแล้วคะเคยอายบ้างไหมคะ
เขาแย่งผมไปหมดแล้วอะผมไม่อายเหมือนกันนะ
ไม่เคยอาย
เป็นคนที่หน้าด้านมากหน้าด้านมากสุดๆอะพี่บอกให้
แหม เรื่องของแต่ละคนเนี่ยน่าอายไม่เบาเลยนะคะบอกเลยเป็นพี่พี่ไม่เล่านะคะเนี่ย และนอกจากเรื่องน่าอายของแต่ละคนแล้วตามธรรมเนียมของรายการทีนกล้าท้าอายน้องๆต้องทำท่าทีนกล้าท้าอายในที่ต่างๆเราไปดูกันนะคะว่าท่าของใครจะแซ่บใครจะเลิศกว่ากันไปดูกันเลยค่ะ
ทีมกล้าท้าอาย
ทีนกล้าท้าอาย ทีกล้าท้าอายทีกล้าท้าอาย
ทีกล้าท้าอาย
ทีมกล้า ท้าอาย
ทีมกล้าท้าอายอายอาย
ทีกล้าท้าอาย
ทีมกล้าท้าอาย
ทีกล้าท้าอาย
ทีนกล้าท้าอาย อะไรกัน
But it ain't like people swear they psych me.
ทีนกล้าท้าอาย
โอ้โห ท่าของแต่ละคนนี่เลิศจริงๆเลยนะคะ ไม่มีใครยอมใครกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปชมภารกิจต่างๆที่ผ่านมานะคะ เราไปฟังเรื่องราวดีๆ จากกสทช กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา สำนักงานกสทช ได้จัดแถลงข่าว กสทช กำหนดกฎ ดอกจัน หนึ่งศูนย์หก สี่เหลี่ยม เบอร์เดียวปิดเน็ตบนมือถือได้ทุกระบบ ณ สำนักงานกสทช สำนักงานกสทช ได้ตระหนักถึงปัญหา กรณีผู้ใช้บริการถูกเรียกเก็บค่าบริการในการใช้บริการโทรศัพท์ในต่างประเทศ โดยส่วนใหญ่เกิดจากการบริการ Data Roaming ระหว่างประเทศ ดังนั้น กสทช จึงได้ขอความร่วมมือไปยังผู้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ทุกเครือข่ายใช้เลขหมายและวิธีการเดียวกัน ในการปิดบริการ Data โดยกดดอกจัน หนึ่งศูนย์หก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย และเริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป
สำนักงานกสทชเองร่วมกับโอเปอเรเตอร์ทั้ง สาม ค่ายนะครับ ทั้ง เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move ในการที่จะมีการปิด Data ทั้งหมดนะครับ ในการที่พี่น้องประชาชนจะเดินทางออกนอกประเทศ หรือว่าหากไม่เดินทางออกนอกประเทศ แต่ไปอยู่ในช่วงที่เป็นบริเวณแนวชายแดนนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาอุปสรรคในการที่ไปรับสัญญาณของประเทศเพื่อนบ้านมานะครับ ทางกสทชเองได้มีการกำหนดรหัสในการปิดให้เป็นรหัสเดียวกันก็คือดอกจันหนึ่งศูนย์หกแล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ จะเป็นการปิดทั้งหมดนะครับ
ทั้งนี้หากผู้ใช้บริการรายใดมีปัญหาใช้บริการ Data Roaming ให้ร้องเรียนเข้ามาได้ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนกสทช หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ หรือ เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ โดยไม่เสียค่าบริการค่ะ ขอขอบคุณ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังจำน้องนิวกันได้ไหมคะ ที่เพ้นเสื้อเป็นของขวัญวันแม่ให้คุณแม่ เราไปชมภาพภารกิจนั้นอีกครั้งดีกว่าค่ะ
ทีนกล้าท้าอาย Do you see the black box? ไม่รู้ ขอบคุณครับ นี่นะครับ
อืม
อ๋อ
นี่นะ
ขอบคุณครับ
แล้วเราก็จะวาด วาดอะไร สมสีเอามะลิสีอะไรมะลิให้แม่
มะลิเหรอครับ
อืม
สีขาวไหมพี่
มะลิสีขาวเสื้อมันขาวแล้วมะลิจะขาวอีกเหรอ
สีทองมันจะได้ไหมพี่
สีทองเหรอ เออสีทองก็สวยดีนะ
สวยไหม
สวยสวยมะลิแอบสแต็กนะ
อ่า
อ่าโอเค
เรามันคนรุ่นใหม่เนาะ
โอเค โอเค
อ๋อ
อือหือ
โอ้
ที่ล้างที่กัน
ในที่สุดผมก็ได้เสื้อให้แม่ผมแล้วพี่
ใช่ สวยด้วย
ขอบคุณมากขอบคุณพี่มากครับผม
ครับผม
และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของขวัญเพื่อคุณแม่ ไหนน้องนิวโชว์ผลงานให้ทางบ้านดูหน่อยสิคะ
อ่า ปีนี้ ทำเสื้อ ลายดอกมะลิมาให้ เพ้นเองเลยนะ
อ๋อ
อืม
ขอบใจนะลูก
ครับ อืม อืม
ขอให้มีความสุขความเจริญนะทำอะไรก็ขอให้เจริญก้าวหน้า ขอให้ ประสบความสำเร็จทุกประการ
สิ่งที่ผ่านมาที่ทำไม่ดีขอโทษนะมา
ม้าอโหสิให้ทุกอย่าง
นะครับ ขอโทษครับ
อืม
ขอบคุณนะครับ
อืม
ที่เลี้ยงดูและแม่ตั้งแต่
อ่าไม่เป็นไร มาภูมิใจตัวเรามาก
เดี๋ยวเรียนจบเรื่องมาเลี้ยงดูแล
โอเค โอเค ดีใจค่ะ ดีใจที่ลูก กตัญญู มีความสุขค่ะ
ผมเคยทำตอนที่ ก่อนจะบวชนะครับผม แล้วก็ ไม่ค่อยได้ทำ
ค่ะ ภูมิใจมากค่ะ เขา เขา อ่า ภูมิใจ มีความสุข <laughs> เป็นห่วงคืออยากให้เรียนให้จบ จะได้มีมี หน้าที่การงานที่ดี
ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า
แม่เรามีแต่จะแก่ลงจะแก่ลงนะครับ คือ วันนี้เรากตัญญูได้เราต้องรีบกตัญญูนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำไม่ดีสิ่งที่ พลาดพลั้งไปพ่อแม่ให้อภัยครับแล้วก็กลับมาเป็นคนดีของพ่อแม่ครับ
นอกจากความประทับใจระหว่างน้องนิวกับคุณแม่แล้วนะคะ เรายังมีพ่อลูกอีกคู่หนึ่งนั่นก็คือน้องเฟิร์สและคุณพ่อป้อมที่มาสร้างความประทับใจไว้ในรายการ เราไปชมกันเลยนะคะว่าน้องเฟิร์สทำภารกิจอะไรเพื่อคุณพ่อไปชมกันเลยค่ะ
Deep down in Louisiana, close to New Orleans, way back up in the woods among the evergreens.
เฟิร์สก็ขออโหสิให้พ่ออโหสิกรรมให้กับเฟิร์สด้วยนะครับ ทั้งกายกรรม มโนกรรม วจีกรรม
ขอให้พ่ออโหสิกรรมให้กับเฟิร์สด้วยนะครับ สิ่งใดที่เฟิร์สทำผิดทำไม่ดี
พวงลายพ่อ
โอเค ขอให้เฟิร์สเจริญรุ่งเรือง ขอให้เรียนจบ นะแต่เป็นคนดีของสังคม
ดีใจได้มีโอกาสแบบว่าได้มาทำอะไรแบบเนี้ยครับ เพราะไม่เคยมาก่อนเลย แล้วก็พ่อก็ ไม่ต้องอีกหน่อยก็ไม่ต้องทำงานหนักแล้ว เดี๋ยวเฟิร์สก็เรียนจบแล้วอีกสองปีพ่อก็ได้หยุดพักอะไรเงี้ย
อ๋อก็ดีใจครับ นะฮะที่ผมเออได้มีลูก เป็นคนดี คือเขาไม่เกเร อยากให้ลูกเรียนให้จบนะเออทำงานทำงานเลี้ยงตัวเองได้แค่นี้ก็พอแล้ว ว่ารักลูกเสมอนะ
นงขอบอกเลยนะคะว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆ แต่ช่วงหน้าจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ เอาละค่ะ เราก็ได้ชมภาพซึ้งๆกันไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เรามาชมภาพความเฮฮาของแต่ภารกิจกันต่อเลยดีกว่า ว่าจะสนุกจะฮาแค่ไหนไปกันเลยค่ะ
พี่มากจ้า
พี่มากค่ะ เดี๋ยวหน้ากางร่มให้นะคะ ช่วยนางอุ้มลูกหน่อยนะคะ ลูกของเราไงคะพี่ ลูกของเราอุ้มหน่อยนะ พี่ไม่รักลูกหรอ พี่อุ้มลูกหน่อยสิลูกอยากให้พี่อุ้มอ่ะ
เลี้ยงลูกให้มากหน่อยเร็ว
อ๋อโตมาเป็นแดงใบเล่อ๋อโตมาเป็นแดงใบเล่
เดี๋ยวกางร่มให้
จำเป็นแหละ ผมจะเป็นอยู่
ไปเราเดินออกรบด้วยกันไป
ช่วยอุ้มลูกให้ผมหน่อยนะ เดี๋ยวเดินกลางแดดให้ไปนะอ่ะไป น้องช่วยอุ้มหน่อย ไม่น่ากลัวเป็นตุ๊กลูกลูกพี่อ่ะเดี๋ยวพี่กางกางร่มให้โอ้ยร้อนเปล่าร้อนเปล่า โอ้ย ไหนไหนหอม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 จุ๊บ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 น่ารักมากขอบคุณครับ
ตบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะว่าเขาสามารถรักษาแชมป์ไว้ถึงสองสมัยเลยทีเดียวนะคะ ไม่ชอบปะ ไม่ถูกใจปะ
ใช่แล้ว
ทำไมถึงได้ที่หนึ่ง
จัดการมัน
ขี้โกงหรือเปล่า
ขี้โกงหรือเปล่า
อุ๊ยตายละ inner สุดๆเลยนะคะ อันนี้ก็นางเอกมากๆเลย
ต้องหลอกล่อคนอื่นมาแน่
เป็นยังไงคะแชมป์คิดว่าครั้งหน้าเนี่ยจะรักษาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
แน่นอนค่ะเบนจะรักษามงกุฎนี้ไว้แบบว่า สิบสมัย up เลยสิบสมัย up เลย
ออกกำลังกายกันไหมคะ เล่นฮูลาฮูปกันนะคะ Hello sorry okay thank you please come on please yes thank you yes okay uh, yeah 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 you hear me one two three Oh very good thank you
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอเคทำตามเขานะหนึ่งสองสามลอยเป็นวงกลม อ่าไปทางซ้ายหายใจลึกๆนะ ไปทางขวาโอ้ดูดิไม่ต้องอายคนมองเต็มเลย หายเข้าอ่ะอีกรอบนึง จำไว้เป็นที่บ้านด้วยนะ แล้วสอนเพื่อนๆข้างในด้วยนะ โอเคเห็นไหมออกกำลังกายหุยเมื่อกี้หน้ายังธรรมดาตอนนี้เหมือนณเดชน์เลยอะ
One two three ลองดูตึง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 ไม่เป็นไรถือว่ารอบนี้ทดสอบเอาใหม่เอาใหม่เราต้องลองทุกครั้งต้องมีการลองและแก้ตัวถูกต้องปะโอเคพร้อมนะ one two โอ้โหโอ้โหโอ้โหขอบคุณมากค่ะอย่าลืมออกกำลังกายวันละนิดนะคะสุขภาพจะได้แข็งแรงขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะครับน้องช่วยเต้นแอโรบิกให้พี่หน่อยได้ไหมครับแอโรบิกแอโรบิกแป๊บนึง กับพี่นี่เออมาเร็วมาด้วยกันเลยเร็วเร็วสนุกพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
ผู้ชนะก็ได้แก่ น้องป๋านั่นเอง แอโรบิกนะครับลีลาเด็ดสุดยอด อ่า
ผู้ชายอ่ะ
เออเลยไม่อยากรังแกผู้ชายเห็นมาคนเดียวเลยยอม
พี่ขวัญ พี่ขวัญ พี่ขวัญคะ
รับประกันความแซ่บครับ
อย่ามัวแต่เดินนะครับ ใช้เงินกันด้วยนะครับทานขนมหวานกลับบ้านไหมครับทานขนมวุ้นไหมครับ กล่องละสี่สิบครับ สามห้าครับ
สามกล่องหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
รับกี่กล่องดีครับ มีของมะม่วงเลยนะครับ
ผมไม่ต้องกลัวอ้วนนะพี่ ไม่ทันแล้วจ้ะ
เชิญเลยค่ะ ร้าน Happy Barbecue นะคะ เชิญค่ะ ทุกคนหายไปไหนหมดอะ พี่คะซื้อเลยค่ะ อร่อยมากเลิศเนื้อนุ่มถึงเส้นถึงอ๋อไม่ใช่ไหม
โอ้ยน้องแพรตลกตลอดเลยนะคะ
ครับ ห้าสิบบาทครับ
อร่อยนะ ที่สุดในสามโลกแล้วว่าร้านเนี้ย เฮ้ พี่มาซื้อซูชิ ถ้าพี่ไม่มาแล้วพี่จะเสียใจ จบค่ะ
และผู้ชนะของเราก็คือ น้องแพรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนงบอกเลยจริงๆนะคะว่าน้องๆวัยทีนแต่ละคนเนี่ยกล้ามากๆที่จะทำภารกิจท้าอายให้สำเร็จแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะผู้ชนะจะต้องนำเงินรางวัลไปมอบให้กับมูลนิธิต่างๆเราไปชมกันนะคะว่ามีมูลนิธิไหนบ้างค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับภาพความประทับใจที่นงนำมาฝากคุณผู้ชมหวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขกับของขวัญปีใหม่ที่ทางรายการมอบให้กับทุกคนนะคะนงคงต้องไปแล้วสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ Happy New Year ค่ะแล้วพบกันค่ะบ๊ายบาย
Go!